สัจจะปัจเจกบรรเทา นะคุณปฏิบัติธรรมไปสักระยะหนึ่งสักนั่นหนึ่งนะคุณจะไม่สงสัยเลยแล้วไม่อยากถามเลยแต่มาไม่เคยถามพ่อท่านเลย เรื่องเราเหล่านี้ มันเข้าใจแม้แต่เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ไม่สามารถอธิบายได้แต่เราไม่ต้องไปถามหรอกไปเสียเวลาทำไมนะชาติหน้ามีจริงไหม อ่า ก็วันนี้มีพรุ่งนี้ยังมีอ่ะใช่ไหม อ่าหลับตื่นขึ้นมาก็เหมือนกับชาติหนึ่งและชาติใหม่ละนะจะต้องไปสงสัยอะไรมากคุณอยากรู้ว่าชาติหน้ามีจริงไหมเดี๋ยวรอให้ตายก่อนแล้วจะมาบอก เอาไหมมันก็ไม่มีใครมาบอกได้แล้วใครตายแล้วจะมารู้ได้ไงเสียเวลาเปล่า นะไปรอพิสูจน์อย่างนั้นแล้วโอ้คุณไม่ต้องปฏิบัติอะไรแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย ไปมัวสงสัยอยู่อย่างเงี้ยเหมือนคนที่ถูกลูกศรใช่ไหม ยิงมาปักอกอยู่เลยเนี่ยนะ ยิงปักอกแทนที่จะรีบเอาลูกศรออก ไปมัวถามบอกไอ้ลูกศรนี้เนี่ย มันทำด้วยไม้อะไร นะไปตัดมาจากป่าไหน นะใครเป็นคนยิงใครเป็นคนเหลาลูกศรนี้ โอ้ยคุณ มัวไปถามอยู่อย่างเงี้ยแทนที่จะรีบเอาลูกศรออกจากอก เสียเวลาไหม ใช่ไหม ประมาณอย่างนั้นนะ นะเพราะนั้นอย่างเงี้ยมัวสงสัยอะไร สิ่งที่มันไม่ควรเสียเวลาคุณสงสัยคุณก็ไม่ได้คำตอบแล้วเพราะคุณยังไม่ได้ปฏิบัติธรรม อย่างนี้ก็มีนี่ข้อหนึ่งนะไม่รู้ในพวกเราอาจจะไม่มีถ้ามีคงไม่มานี่อะเนาะ คงรอก่อนว่าอะไรจะรู้ว่าชาติหน้ามีจริงชาติ ก่อนมีจริงหรือเปล่านะ อะไรต่างๆนรกมีไหมสวรรค์มีไหมต้องพิสูจน์จนเห็นอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องปฏิบัติกันละ ข้อสอง นะคนเขียนอันนี้ไว้ดีแต่มาอ่านดูแล้วเข้าใจเขียนนะ ข้อสอง เห็นประโยชน์และมีความศรัทธา แต่มีข้ออ้างมากมาย เพราะความเกียจคร้าน คนเหล่านี้จะชอบทำบุญมากกว่าที่จะมาปฏิบัติ นะ ฉันทำบุญก็พอแล้วไม่ต้องมาปฏิบัติอะไรกันมากมายใช่ไหม นะ เพราะมันทำง่ายทำบุญใช่ไหม เอาเงินไปถวายพระเอาซื้อของไปถวายพระทำให้กับคนยากคนจนพอแล้ว นะปฏิบัติทำไมใช่ไหม ขี้เกียจนะคนประเภทนี้ก็มีเยอะนะเขาก็จะได้แต่ทำบุญทำทานไปนะ อ่า ไม่ได้ไปคิดถึงการปฏิบัติถึงสภาวะถึงอะไรต่างๆนะ พวกนี้ก็ถือว่าเออเข้าขั้นกัลยาณชนเขาก็รู้อะไรดีอ่าการเสียสละการทำบุญทำทานก็ยังเป็นเรื่องดีแต่ยังไม่ได้เข้ากระแสอริยธรรม เพราะไม่ได้ปฏิบัติลดละกิเลสอะไรได้เลย ยังเป็นแค่กัลยาณบุคคลเท่านั้นเองยังไม่ได้เป็นอริยบุคคลได้ก็มีระดับหนึ่งนะนี่ประเภทที่สองนะ พวกเราก็คงไม่ถึงขนาดนั้นเนาะก็ยังมาฟังธรรมมาอะไรได้นี่ก็ถือว่าเออ ยังเหนือกว่าสองข้อนี้แหละนะทีนี้ข้อที่สาม <laughs> ข้อที่สาม พูดมากเกินไป หมายความว่าโอ้มาเรียนธรรมะนะมาได้ความรู้แทนที่จะเอามาปฏิบัติกลับเอาความรู้ไปโต้เถียงกันวิเคราะห์โน่นเที่ยวจับผิดคนนี้ สำนักโน้นไม่ดีสำนักนี้ไม่ดี นะแต่ไม่ลงมือปฏิบัติพัฒนาจิตใจตัวเองเลย ผลที่ตามมาคือจิตใจจะยิ่งตกต่ำไปเรื่อยๆเพราะอัตตาตัวเองพอกพูนคิดซะว่าตัวเองดี นะผู้อื่น นะ ไม่รู้เท่าเรา เกิดอัตตา นะมีไหม สำรวจดูเรานะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าพอรู้ธรรมะหน่อยไปเที่ยวคุยฟุ้งเลยนะข่มเขาอะไรเขานะอย่างนี้ก็มีแต่ไม่รู้ใครนะ <laughs> ดูเอาเองนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ข้อสี่ ติดความดีมากเกินไป ติดความดีมากเกินไปเป็นไงรู้ไหม หมายความว่ามุ่งมั่นในการที่จะทำโอ้อยากจะทำประโยชน์ช่วยคนนั้นนะคนนี้นะ อ่า เสียสละไปช่วยเหลือคนจนนะคนที่ด้อยโอกาสนะ จนไม่มีเวลาช่วยเหลือตัวเองเลยมุ่งแต่จะไปช่วยคนอื่นนะ นะ เมื่อช่วยเหลือคนอื่นได้ไปนานๆมักจะมีความทุกข์ตามมาในภายหลังเพราะเก็บเอาเรื่องความทุกข์ของคนอื่นมาคิดจนวุ่นวายปวดหัวไปหมด สุดท้ายก็เลยเกิดความท้อแท้ นะช่วยคนอื่นก็ไม่ได้ช่วยตัวเองก็ยังไม่ได้เลยท้อแท้นะหนักเข้าก็เลยถูกโลกกลืนไปนะ อ่า ก็ ตกต่ำไปเลยนะแทนที่โอ้พยายามอาจจะมาเกือบเป็นนะอย่างเงี้ยนะมุ่งอู้อยากจะช่วยคนอื่นนะไปช่วยชาวไร่ชาวนาช่วยเกษตรกรแต่อาตมาไม่ถลำไปมากหรอกก็รู้อยู่ว่า ช่วยเท่าที่เราช่วยได้มันเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่เราจะทำ นะก็คิดไปแค่นั้นแต่มันก็ทำให้อาตมาเสียเวลาไปเยอะนะ สิบกว่าปีโอ้โหถ้าไม่ได้ทบทวน วิชาความรู้ปริยัติอะไรเท่าไหร่เลยนะเสียเวลาไปตั้งยี่สิบสามสิบปี มาปีนี้ระลึกได้ตอนนี้เลยโหวิ่งขับ แทบไม่ทันเพื่อนเลย <laughs> เพราะเขารู้กันไปฟังพ่อท่านมาเยอะอะไรต่ออะไรอาตมาต้องมานั่งทบทวนใหม่แหละนะ ก็เลยเออก็เอาละก็ดีไปไปติดความดีมากเกินไปไปมุ่งหวังแต่อยากจะช่วยคนอื่นแต่ไม่ดูตัวไม่ดูกำลังตัวเองก็ลำบากเหมือนกันนะ อะไรนี้เป็นต้นใครเป็นอย่างนี้บ้างนะไม่รู้นะตัวใครตัวมันนะ อ่า อธิบายให้ฟัง ข้อห้า มุ่งอยู่กับความผิดของผู้อื่นหมายความว่า นะใช้เวลาจับผิดคนทั้งโลกเลย นะจนไม่มีเวลาจับผิดตัวเอง วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยเมื่อกี้ระวังนะถามแต่ว่าจะให้วิพากษ์วิจารณ์ธรรมชโยนะ <laughs> นะ คิดจะเปลี่ยนโลกอยากจะเปลี่ยนสังคมแต่ไม่เคยคิดเปลี่ยนตัวเองเลยนะ เพ่งโทษเพ่งโทษความผิดพลาดก็แต่ของผู้อื่นจนจิตใจเราขุ่นมัวไม่มีเวลาเบิกบานพอที่จะมาปฏิบัติธรรมเลย นะระวังนะ ประเภทนี้นะ เดี๋ยวจะอยู่ในข้อนี้เข้านะ คิดจะเปลี่ยนโลกเปลี่ยนสังคมทำไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้โน่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีคิดติเข้าไปทั้งโลกไม่คิดที่จะเปลี่ยนตัวเราเองเลยเนี่ยขาดทุนนะไม่ได้นะนี่เห็นไหมมันตรงเหมือนกันนะบางทีนะ <laughs> ก็ไม่ได้ว่ากันนะอาตมาก็เป็นนะระวังนะก็ไม่แน่นะ อาตมาบอกว่าคนเขียนนี้เขียนดีเขียนตรงดีนะ ข้อเท่าไหร่ละ ข้อหกนะ ยึดติดกับรูปแบบอัตลักษณ์หมายความว่า มีความเข้าใจนะชอบคิดว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย นะ จะต้องไปวัดติดรูปแบบ นะปฏิบัติต้องไปวัดทำไมไปวัดไม่ได้ปฏิบัติธรรมหรอกนะจะต้องนุ่งขาวห่มขาวนะจะต้องมีกฎระเบียบนะต้องใช้ชีวิต เหมือนอยู่วัดถึงจะปฏิบัติธรรมนะไม่เช่นนั้นไม่ใช่ปฏิบัติธรรมนะใช้ชีวิตธรรมดาปฏิบัติธรรมไม่เป็นคนกลุ่มนี้ก็จะติดวัด ติดรูปแบบ จะปฏิบัติทีต้องเข้าไปหาวัดนุ่งขาวห่มขาวถึงจะได้ปฏิบัติธรรม
เป็นเป็นกลุ่มใหญ่ด้วยมั้งครับ
เออโยมว่ามีเยอะไหม
หัวเยอะ
โอ้โหเยอะแยะ
แม้แม้แต่ตนเองนะครับก็คงคงจะก็มีมาครับ
เออ เออ ใช่แต่ก่อนเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
จะปฏิบัติธรรม ถ้ามาอยู่วัดปฏิบัติไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรหรอกนะ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่า เออ ติดสังคมวัดพอไปวัดเข้าจริงก็ไม่อะไรเราไปคุยนินทากัน
ก็ได้มาคบคุ้นกับ
อือฮึ
ชาวโซนี้นะครับได้ฟังธรรมะเพราะท่านหนึ่งได้เข้าใจว่า
อืม ใช่
บุญคือการชำระกิเลส
อืม
คือไม่งั้นเราก็ไปทำบุญแล้วก็ไป
ใช่
หลงเหมือนเหมือนเคยเล่าให้ท่านฟังอะนะใส่ตู้ไปยี่สิบบาทเจ้าพระคุณขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ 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 ใช่
กลับได้บาปมาอีก
เออ
ได้ความโลภความอะไรมาอีก
เออ ถ้าเรียกอะไร
เมื่อเมื่อเข้าใจชัดขึ้น
ค้ากำไรเกินเกินควรนะเนาะ
ครับ
อ่าขี้โลภหนักเข้าไปใหญ่
ก็ ก็คงจะในสังคมเราก็คงมีตรงนี้มากครับท่าน
อืม อืมแต่ว่าเยอะเลยนะ ต้องนุ่งขาวห่มขาวต้องไปธรรมกายพูดง่ายๆนะถึงจะปฏิบัติธรรม
มีคนที่เพื่อนๆกันนะคะเขารู้ว่ามาที่นี่เขาก็ถามว่าพอเขาเห็นแต่งตัว
อืม
นุ่งผ้าถุงหรือว่านุ่งแบบแต่เราก็ไม่ใส่สีฉูดฉาดอะค่ะ
อืม อืม
เขาก็จะถามว่าอ้าวทำไมไม่ใส่ชุดขาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเขาเขาก็เขาเขาไม่เคยเข้ามานะคะเขาก็จะคิดว่าอโศกเนี่ยก็เหมือนข้างนอกคือพอไปอโศกปุ๊บจะต้องแต่งชุดสีขาว
อืมอืมอืม อืม
ใส่เสื้อขาวผ้าขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าอ๋อที่นี่ที่นี่ไม่รู้นะไม่ไม่ไม่ยึดติด
ใช่ใช่ ไม่จำเป็น อืมไม่ได้ยึดติดตรงนั้น
แต่ขอให้เป็น สีที่มันไม่
ฉูดฉาดเกินไป
ฉูดฉาดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
อ่าอืม
ก็จะโลกโลกเขาก็จะเยอะค่ะในซอยนั้น
พูด ใช่เขาก็จะคิดอย่างนั้นนะนะ
ใช่ค่ะใช่
เออเยอะเยอะด้วยนะ
<chuckles>
ประเภทนี้เยอะนะแต่มาดูว่าเออหรือว่าคนเขียนที่มันเขียนได้วิเคราะห์ได้ถูกเลยนะอ่าก็จะเป็นแบบเนี้ยอ่ะทีนี้ เอาข้อต่อไปทีนี้ข้อเจ็ดนะ เมื่อกี้ข้อหก ที่จะต้องยึดรูปแบบใช่ไหมต้องมีนุ่งขาวไปอะไรข้อเจ็ดก็บอก ประเภทนี้คือ ปฏิบัติธรรมเนี่ยทำทำเลิกเลิกหมายความว่า พอฟังธรรมเกิดความเข้าใจเห็นคุณค่านะก็ลงมือปฏิบัตินะ หากแต่เป็นพวกที่ขี้เบื่อ <laughs> มีความเพียรน้อยเนี่ยยังโยมมาวันนี้มาเทศเทศอุ้ยขมีขมันเลยนะอ่ะทำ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 พอห่างไปหน่อยเลิกอีกแล้วนะ <laughs> เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะความเพียรน้อยเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวทำเดี๋ยวเลิกอ่ะวันนี้ทำได้แค่นี้อ่ะหยุดพักไปปล่อยปละละเลยอ่ะนะ อ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะทำหนึ่งเดือนหยุดสองเดือนนะ การปฏิบัติธรรม มันต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆไม่หยุดนะผู้ปฏิบัติเนี่ยก็จะ ได้รับผลแห่งการปฏิบัติ อย่างไม่ต้องสงสัยหลายคนปฏิบัติไปไม่ถึงจุดหมายนะแค่ ทำไปเดี๋ยวก็ล้มเลิกบ้างกลางคันบ้างทำให้ขาดการ ต่อเนื่องนะประสบการณ์ทางจิตก็ไม่เกิดไม่อะไรนะเข้ามันก็เบื่อนะมาทำใหม่ก็โอ้ต้องมาเริ่มต้นใหม่ก็ท้อใช่ไหม นะ ประเภทนี้ก็มีนะโยมเป็นไหม
เป็นบางครั้งค่ะท่าน
<laughs> ใช่ไหม
แต่ไม่ได้เป็นตลอดแต่ว่าเป็นบางครั้งที่แบบว่าเออพอพอเหมือนกับเริ่มท้อค่ะพออย่างงู้นอย่างนี้เข้ามาเหมือนกับปัญหา
เออ อืมใช่ใช่ ใช่ อืม แล้วก็มาคิดว่าโอ้เราวาสนาไม่ถึง
ค่ะ แต่พอแต่พอได้มาใหม่อีกก็เหมือนกับเรามาเพิ่มพลัง
นะ บุญเราไม่มีอ่า อืม
ก็ก็จะได้กลับไปอีกอะค่ะ
อ่าขึ้นขึ้นมาทีนึงอ่า
ก็ ค่ะอย่างนั้นนะคะ
ทำทำไปอ้าวหมดแรง <laughs> หยุดพอ ท้อเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยคือทำไม่ต่อเนื่องแล้วมันไม่เห็นผลเมื่อไม่เมื่อไม่เห็นผลไม่พิสูจน์ผลมันก็จะเบื่อ นะแต่ถ้าโยมทำต่อเนื่องนะมันเห็นชัดเห็นผลด้วยอู้เราฆ่ากิเลสตัวนี้ได้มันเบาดีมันสบายมันอิสระ เราภูมิใจเลยที่เราทำได้นะ อะไรเงี้ยยกตัวอย่างกิเลสทีละตัวทีละเรื่องที่เราสู้กับมันนะ อย่างนี้มันถึงจะได้ ได้มรรคได้ผลมันถึงจะได้ได้ ไม่เบื่อนะแต่ถ้าทำทำหยุดหยุดเดี๋ยวเบื่อหนักเข้าท้อหนักเข้าพลอยเลิกเลย น่าเสียดายไหม นะมันจะเป็นเพราะนั้นอย่าหวังแล้วอย่าอย่าไปให้เป็นอย่างนั้นนะให้มันต่อเนื่องให้มันได้สม่ำเสมอปฏิบัติจริงๆแล้วให้มันหยุด ปฏิบัติธรรม พ่อนายเคยบอกว่าไงนะ ถ้าคุณทำงานเนี่ย คุณยังเหนื่อยใช่ไหม คุณยังต้องพักใช่ไหม แต่ปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณเหนื่อยไหม <laughs> มันจะไปเหนื่อยอะไรเราปฏิบัติธรรมสู้กับกิเลสไม่ต้องพักหรอกคุณทำได้ได้ตลอดชีวิตเลย นะทำไปได้ทุกลมหายใจเลยมันไม่เหนื่อยตรงไหนคุณไปใช้แรงตรงไหนอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยจึงบอกไม่ต้องไปกลัวเหนื่อย นะทำมันไปได้ให้ได้ ทุกเวลาทุกนาทีคิดพิจารณาอยู่บ่อยๆนะมันยิ่งขยันยิ่งดีอ่ะ นั่นข้อเจ็ดแล้วนะ ก็มีบ้างแล้วหลายๆคนนะอาจจะ นึกไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่นะอาตมาก็เป็นบางทีนะ ข้อแปด ปฏิบัติผิดวิธี นะ หมายความว่า เป็นกลุ่มที่โชคร้ายนะ เพราะอุตส่าห์คิดดีละอยากจะทำดีแต่ไปเจอเอาอาจารย์ที่ไม่ดีเข้า นะ โอ้โยมว่าเยอะไหม ไปเจออาจารย์ไม่ดีพาเข้ารกเข้าพงนะ ไม่ต้องบอกนะว่า สำนักไหนนะเขาก็ว่าเขาถูกอ่ะเขาว่าเราผิดเราก็ว่าเขาผิดเราเนี่ยถูก <laughs> มันก็ยากนะใครผิดใครถูกคุณก็คิดดูเอาเองปัญญาใครปัญญามันใช่ไหม อ่า อะไรอย่างนี้เป็นต้น ยกตัวอย่างอย่าง องคุลิมานเนี่ยนะ โอ้โหตั้งใจดีองคุลิมานเป็นคนฉลาดนะ แต่ไปโดนอาจารย์หลอกไปเจออาจารย์ไม่ดีเข้าต้องไปเป็นโจรองคุลิมานแล้วแกมีวิบากด้วย องคุลิมาน นะในที่สุดได้มาเจอพระพุทธเจ้า ความดีของตัวเองแหละความมีปัญญาพระพุทธเจ้าตรัส ประโยคไม่กี่ประโยคอะ เข้าใจเลยนะมองเห็นธรรมเลย นะเพราะก็เป็นบารมีของพระองคุลิมานด้วย แล้วก็เป็นวิบากที่ต้องไปเป็นโจร อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะนั้นจะทำอะไรเนี่ยจะคิดจะเชื่อใครเนี่ยท่านถึงบอกให้ใช้กาลามสูตรนะหลักกาลามสูตรอย่าเชื่อเพราะเป็นครูบาอาจารย์อย่าเชื่อเพราะฟังตามตามกันมาอย่าเพื่อเชื่อเพราะมีอยู่ในตำราเคยได้ยินไหม เคยได้ยินไหมกาลามสูตร โอ้ต้องอ่านให้ดีท่านไม่ให้เชื่ออะไรง่ายๆเลยนะพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นนะ ถ้าไม่ให้เชื่อเอาแล้วจะเชื่ออะไรล่ะ ครูบาอาจารย์ยังไม่ให้เชื่อเลย
ผมต้องไปปฏิบัติศึกษาเอง
เออต้องเชื่อด้วยตัวเอง อย่างน้อยคุณก็ต้องอย่างน้อยก็เอา นะ มันมีอะไร นะ เชื่อมั่น อะไรเนี่ยมันมีหลายเชื่อนะ
เชื่อมั่นเชื่อถือ
เออเชื่อมั่นเชื่อถือและอะไร
เชื่อฟัง
เชื่อฟังอ่ายังจำได้อ่ามันก็เป็น step ไปเอาเอาเชื่อมั่นเชื่อเชื่อถือก่อนแล้วก็เชื่อฟังเชื่อฟังคือฟังแล้วมาปฏิบัตินะปฏิบัติมันเกิดผลที่เราปุ๊บนั่นแหละเราจะมั่นใจเพราะเราเชื่อตัวเราเอง ถูกไหม ใหม่ๆอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆอาตมาก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆแม้แต่พ่อท่านใหม่ๆอาตมาก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะ มีหลายๆอย่างอาตมาก็คัดค้านอยู่ แต่พอมาปฏิบัติแล้วอะไรแล้วยังรู้อ๋อจริงว่าที่พ่อท่านพูดถูก
ค่ะขอโอกาสค่ะก็เพราะเชื่อมั่นนะคะจึงได้มาเกือบทุกครั้งที่มาเพราะเชื่อมั่นว่าเรามาปฏิบัติแล้ว
อืม อืมใช่ใช่ อืม
ทำให้เราดีขึ้นหรือว่า
เออเอาตรงนี้
ทำให้ใจเราเบาขึ้นเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
คือ เพราะเพราะเราก็ไปที่อื่นเราก็ไม่ได้เชื่อมั่นนะคะ
อืม
ไม่เชื่อมั่นเขาเพราะเรา ไม่ได้ยินคำสอนแบบนี้พอเรามาได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติเอง
อืม อืม
เราเชื่อมั่นก็ถึงได้ เอ่อ ถ้า
มั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้น
มั่นใจแล้วก็ถึงได้มาเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ก็
ถูกต้องใช่มันต้องมั่นใจอย่างนั้นมันต้องเชื่อมั่นแบบนั้น
ค่ะ
นะถึงแม้เราจะเปลี่ยนไปเยอะแต่มันก็ยังเหลือเยอะ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ตัวที่เหลือก็ยังอีกเยอะเลย
<laughs> เยอะๆก็จะสู้ไปเยอะนะก็ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าใช่ไหมล่ะอ่า
ยังยัง อาจจะไม่ถึงครึ่งแต่ก็จะสู้ค่ะเพราะเชื่อมั่นแล้วว่าเออเราเราเราเชื่อ
อืมใช่ ใช่ อืม
ทั้งเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือด้วยค่ะตอนนี้
อืมใช่
ถึงได้พยายามมาทุกครั้ง
ดีแล้วล่ะ
หรือถ้าเดี๋ยวถ้ามีช่วงไหนที่ว่างอีกก็จะยังมามาช่วยงานนะคะ
อืม อืม ถึงข้อที่เท่าไหร่ละ ข้อที่แปดนะ เจอครูผิดเจออาจารย์ผิดนะซวยไปเลยนะ เราก็ระวังมีเยอะนะโอ้โหแต่มาสงสารเนาะ ไปกันลืมๆเลยโอ้โห
เมื่อเมื่อวันชิวอีกนะครับผมก็ ไปคั่วข้าวโพดขายที่วัดวัดหนึ่งทางในนครปฐมเนี่ย
เหรอ
จ้างนักพูดฝีปากมาโอ้โหสองชั่วโมงเปลี่ยนคน
โอ้ เหรออืม
ขายแต่วัตถุมงคลนะผมอยากจะ
อ๋อ
ย้ายกลับบ้านเลย
เหรอ
พอดีมันจะมีค่าใช้จ่ายเนาะ
มีเยอะแยะเลยนะทั่วไปหมด
อยากได้ ครับสองชั่วโมงเปลี่ยนคนสองชั่วโมงเปลี่ยนคนก็จ้างมาพูด
กล่อมหา
ขายแต่ชุดเบญจภาคีนะใคร
หาแต่เงินเนาะ
ถวาย บูชาดอกไม้ธูปเทียนหนึ่งร้อยบาทเรามีชุดเบญจภาคี
อืม
วันใหม่วันนี้แต่เดี๋ยวจะเก่าข้างหน้า
เหรอ
โอ้เดี๋ยวตอนนี้เคยของหลวงพ่อเคยออกไปตอนนั้นราคาหนึ่งร้อยเดี๋ยวนี้เป็นพันเป็นหมื่นแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม เออไป
ก็จะ
อย่างนี้เยอะแยะไม่ต้องเล่าละรู้แล้ว
ครับ
<laughs> เจอจะยินเข้าหูบ่อย เอาโยมไปว่าไงอะลอง
ค่ะ คือ เพื่อนนะคะเมื่อกุดจีนเนี่ย
อืม
ชวนไปปิดทองลูกนิมิต
อืมอืม
เขาบอกว่าเขาจะต้องปิดให้ปีนึงให้ได้เก้าวัด
อืม
แล้วตอนนี้เขามาชวน
อืม
ก็เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตาม
อืม
ปิดเขามั่งเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เหรอ
เขาก็ต้องตาปิดตามเขาไม่งั้นเขาจะเพ่งเล็งว่าเอ๊ะเราเข้าอโศกเนี่ยเราไม่ไม่ต้องไปปิดทองไม่ต้องไปทำบุญเลยแล้วเราผิดหรือเปล่าคะก็ไปปิดลูกนิมิตตามเขาด้วยอ่ะ
อืม ก็ไป เมื่อกี้โยมบอกใช่ไหมเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามใช่ไหมโย่มก็เลยกลายเป็นคนตาหลิวตามเข้าไปก็แค่นั้นเองนะ
ใช <laughs> ไม่รู้จะกลัวเขา
เพราะฉะนั้นเข้าเมืองตาหลิวอย่าไปหลิวตาตาม ต้องแก้คนตาหลิวให้เป็นคนตาดี
อ๋อเหรอคะ
เออ
เออ
เรื่องอะไรไปปิดทองอยู่
ไปปิดทองลูกนิมิตได้ไปปิดไปสามวัดเขาพาไป
เออ เออถ้าเขาไม่เชื่อ ถ้าเขาไม่เชื่อแกก็ไปปิดเถอะฉันก็ไม่เอาด้วยหรอก
โอ้โห
อย่าไปหลิวตาตามสิ เดี๋ยวตาหลิวตาเขหมดใช่ไหม
<chuckles> เหรอคะบางที
พ่อท่านสอนบอกว่าเข้าเมืองตาหลิวอย่าไปหลิวตาตามคำพังเพยนี้ใช้ไม่ได้
แล้ว ค่ะ
นะถ้าขืนไปหลิวตาตามเดี๋ยวกลายเป็นคนตาหลิวตามเขาเลย
อ๋อเขาก็กลัวว่าเขาจะเพ่งเล็งเราว่าเอ๊ะทำไมอย่างนี้อย่างนี้กลัวอีกอะน่ะ
อืม เออ <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกเราต้องมีความเป็นตัวของตัวเองสิ
ค่ะ โอ้ค่ะต่อไปก็ต้องอย่างนี้
เออต้องชัดเจน ไปเป็นเขาเรียกพวกศีลปัตตปรามาสไปลูบๆคำๆไปทำกับเขาตามประเพณีเสียเวลาเสียเงินด้วย
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ทำบุญน่ะอย่างเช่นเมื่อเมื่อเร็วๆเนี่ยก็น้องสะใภ้ตาย
อืม อืม
ก็ไปเป็นเจ้าภาพสวดเขาบอกให้กรวดน้ำไอ้เราก็เขานั่งกันอยู่ให้จับต่อกันเป็นแถวเราก็นั่งพนมมือเฉยๆ
อืม อ๋ออันนี้เรารู้กาลเทศะไม่เป็นไร
แต่ปิดเขาค่ะ
ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวไปกลายเป็นแกะด่างเหมือนกับเขาทำแล้วไม่ทำเราอยู่ในสังคมงั้น
คะ ใช่ให้กรวดน้ำเนี่ย
ถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เสียหายอะไรก็เอาไม่เป็นไร
อ๋อค่ะ
บางทีมาก็ต้องอนุโลมเลย
อ๋อค่ะ
เขาให้ตรวจนะเทน้ำให้เขาหน่อย อ่าบางทีไม่งั้นเราโอ้โหมันทะเลาะกันยุ่ง
ค่ะ อ๋อ
ลำบาก นะยอมมันว่าไม่ได้เป็นบาปเป็นกรรมอะไรแต่มันเป็นความ เขาเรียกอะไรโมหะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเออจำไว้นะเข้าเมืองตาหลิวอย่าไปหลิวตาตามเขานะเออถ้าแก้คนตาหลิวได้ก็เออจะให้มันเป็นตาดีขึ้นมาหน่อยก็ยังดีกว่าเอาว่าไง
ขอขอโอกาสค่ะ
อืม
อืม ของหนูเองนี่ก็คือแม่ค่ะ
อืม
แม่แกก็ปิดทองครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะ หนูเองไม่ปิดมาสี่ปีแล้วค่ะ
อืม
ตั้งแต่ลูกมาเรียนตรงนี้แล้วหนูก็เข้าใจแล้ว
อ๋อ อืม
แต่แม่หนูก็ยังพยายามดึงท่านอยู่
อืม
แต่ก็ต้องพยายามที่แบบ
เหรอ
ขัดใจมากไม่ได้ค่ะ เพราะอายุ เจ็ดสิบแปด แล้ว แล้วก็เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองด้วย
อืม
ก็พยายาม แล้วทุกวันนี้ก็ให้เจ้าเพชรกับเจ้าพลอยบูชาข้าวพระพุทธ
เหรอ อืม
เพราะว่าหนูเองหนูก็ไม่บูชาข้าวพระพุทธมาสี่ปีแล้ว
อืมอืม อืม
แกก็ถามหนูก็อธิบายให้ฟัง แต่แกก็ไม่ฟัง แกก็บอกว่าเขาทำมาตั้งแต่เดิมแล้วจะมารู้ดีไปได้ยังไง
อืม
หนูก็อ่ะ ก็แม่ก็ทำไป หนูก็จัดสำรับให้
เออ
แต่ว่าหนูไม่ทำ ท
เอุอ
กวันนี้หนูไม่ทำ แต่เขาก็มาใช้เพชรกับพลอยทำ <chuckles> แล้ว
อ๋อ เอาเหอะคนแก่แก้ยากไม้แก่ดัดยาก
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปปิดทองก็เหมือนกันค่ะ
อืม
แกก็บังคับให้หนูขับรถไปให้
เหรออ๋อ
หนูก็ไม่เชิงบังคับก็คือพูด เราก็เข้าใจแล้วว่าแกต้องการที่จะไป หนูก็ขับรถไปให้
อืม
แกก็ต้องพยายามเอาเราเข้าโบสถ์ไปด้วย
เราไปทำ มันยากจริงเลยเนาะความติดยึด
ค่ะแล้วก็ตรงเรื่องของสะเดาะเคราะห์ต่อดวงด้วยแกก็ยังจะเชื่อฝังหัวอยู่
เออ ใช่อืม
หนูก็พยายามพูดดึงมาบอกว่ากรรมมันเรื่องของการกระทำ
อือฮึ
เราทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นแหละแต่คนเรามันก็เจอมั่ง
เออ
ไอ้พอดีในชีวิตที่หนูเจอวิบากกรรมเยอะอะ แกก็เลยบอกว่า เพราะหนูไปรื้อศาลพระภูมิออก
อ๋อ
<laughs> ตั้งแต่ตอน
สัตว์เอาเลยนะเออ
ค่ะ ก็ญาติพี่น้องก็ถล่มกันยับเยินว่าเนี่ยเพราะว่าไม่มีศาลพระภูมิบ้านนู่นนั่นนี่สารพัดหนูก็เฉยๆ
อืม เป็นอย่างเงี้ยอืม อืม เหรอ เอ
<chuckles> ค่ะ
อก็ยากกันนะอยู่ในสังคมก็เป็นอย่างนี้แหละอืม
ค่ะ คือแม่อะคนอื่นคือเรายังตอนนี้ก็เลยต้องยอมยอมกันมั่งอะค่ะเราก็พยายามดึงมา
ใช่ อืม ใช่ใช่เป็นเป็น
ค่ะ
เข้าใจมันเป็นอย่างนี้แหละโยมถ้าอยู่กับคนที่ยังไม่มีสมาธิฐินะ เราก็ทำใจเราแล้วกัน เขาคนแก่ แก้ยากนะเขาบอกคนแก่นี่ขี้ดื้อ <chuckles> เคยยึดยังไงมาทำยังไงมาก็ทำแล้วจะอ้างอยู่เลยนะ
มากเลยค่ะ มากเลย
ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแกนะ <chuckles> แกเกิดมาที่หลังแกมารู้ดีอะไรมากมายไหม
ใช่ค่ะ
ข่มเราซะอีกนะ
ใช่ค่ะ
อืม
พูดไม่ได้
<chuckles> เออประเพณีก็ทำอะไร
พูดพูดนิดเดียวแกบอกว่าสอนไม่ต้องสอนบอกเปล่าไม่ได้สอนแม่แลกเปลี่ยนกัน
เออ เออ
เราก็
<laughs> มันก็ยังยากนะ
เราก็ต้องเงียบคือไม่อยากจะอะไรกับแกเยอะ
อืม อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ เรายังไม่เก่งพอตอนกว่ากว่าอาตมาจะมาบวชได้เนี่ยอาตมากล่อมโยมพ่อกับโยมแม่อยู่เลยนะ เออโยมแม่เลิกกินหมากได้เออเถียงอาตมาอยู่นะหมากไม่ได้เป็นเนื้อสัตว์นี่ใช่ไหม <chuckles> ไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็กินหมากแค่นั้นเองนะ
ยาเสพติด
เออมันก็เป็นมังสวิรัตินี่ก็จริงของแกเนาะแต่แต่มันยาเสพติดกินแล้วก็เลอะเทอะเปื้อเปื้อนหมากกัดปากบ้างอะไรบ้างอะไรนะ แต่หลังๆแกก็เลิกอาตมาขู่ว่าไงรู้ไหม ถ้าโยมไม่เลิกนะ เราจะห่างกันไปเรื่อยๆนะ เกิดชาติหน้าจะไม่ได้เจอกันอีกนะเพราะโยมไม่ปฏิบัติให้ดีโยมแกกลัวแกบวกกลัวเกิดมาแล้วจะไม่ได้เจออาตมาอีกนะแกก็เลยเลิกเลิกเลยหลายอย่างเลิกกินเนื้อสัตว์เลิกอะไรได้เอออาตมาก็เลยคือโยมแม่แกรักอาตมามากนะตอนมาบวชเออ ก็พยายามกล่อมแกโอ้โหนานอาตมาบวชช้าใช้เวลาเป็นปีหลายปีเพราะนี่แหละ คือสงสารโยมแกนะ มาหักมาแบบนั่นเลยแกก็เสียใจทนไม่ไหวเหมือนกันนะ อาตมาก็เลยต้องทนอยู่เป็นฆราวาสไปมาไปมาเอาเทปไปให้ฟังคุยธรรมะกับแก แต่ก่อนที่อาตมายังไม่ปฏิบัติธรรมนะโยมเตี่ยกับโยมแม่แต่มาเรียกเตี่ยเชื้อชินนะแต่ตัวดำ <laughs> เสร็จแล้วแกก็มาเยี่ยมอาตมาที่กรุงเทพมาทีไรอาตมาก็พาไปดูหนังนะเพราะแกนานๆเข้ากรุงเทพทีใช่ไหม พาไปดูหนังไปลงละครไปโน่นไปนี่ พอจะมาปฏิบัติธรรมนะทีนี้แกมาเยี่ยมทีไรพาไปวัด <laughs> ไปฟังฟังพระบ้างตอนนั้นพ่อท่านเทศอยู่ที่วัดนรนาถบ่อย นะพาไปฟังพ่อท่านจนคุ้นเคยจน แกก็มีสมาธิขึ้นดีขึ้นนะ นะพอโยมแม่โยมเตี่ยเข้าใจดีขึ้นแล้วมาถึงค่อยชั่ว นะ ก็เลยมาบวชง่ายหน่อยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเยอะนะแล้วก็ตัวเองก็ปฏิบัติด้วย ตอนแรกแกก็มาบวชทำไมเราก็มีฐานะดีอยากกินอะไรก็กินอยากเที่ยวอะไรก็เที่ยวแกก็พูดแกอย่างเงี้ยนะจะต้องมาทรมานทำไมอะไรโยมเตี่ยแกนะแกเป็นคน บอกเออโยม ไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันเหมือนกับคนเป็นขี้กลากนะคันตรงไหนก็เกาสิเกาไปเกามากๆโอ้ยิ่งเกายิ่งมันเดี๋ยวเป็นแผลอีกนะเพราะมันไม่รักษาโรคเหมือนกันอย่างเงี้ย เนี่ยอยากอะไรก็เอาสิไปกินมันไปเที่ยวมันมาเล่าเลยอธิบายอุปมาอุปไมยให้โยมแกฟังนะโยมเออเข้าใจเปรียบเทียบดีนี่เออไปบวชเถอะ <laughs> เออแล้วพอเราปฏิบัติเข้า กินมื้อเดียวนะไม่กินเนื้อสัตว์นะนอนก็เตียงไม้แผ่นเดียวอะไรเงี้ยตอนนั้นมาปฏิบัติเคร่งนะ บอกโอ้ยอย่างก็ คนอยู่ไฟเลยเว้ยมันนอนได้ไงว่าบนกระดานแผ่นเดียวนะเดี๋ยวก็ตกแย่มีฟูกมีเตียงนอนให้ดีมาสร้างบ้านให้ หลังเบ้อเร่อเลยอยู่ในในเมืองในกรุงเทพเลยนะ ยังทิ้งเลยนะ โยมก็บอกโอ้อย่างนี้มันคงไม่อยู่กับเราแล้วให้มันอยู่กับเรามันก็ทรมานเปล่าๆโยมแกคงคิดนะ ก็เลยให้อาตมาไปบวชเลยไม่ว่าแล้ว แล้วแกก็มาตามมาดูมาอะไรนะเข้าเลยปฏิบัติธรรมไปด้วยกันเลย นะโยมแม่เลยโอ้โหทีนี้ ตอนจะบวชนี่ร้องไห้ พอบวชเสร็จแล้วถ้าสึกแกร้องไห้แย่เลยเหมือนกันนะ เป็นอย่างนี้แหละโยมนะแต่ว่าก็เลยยังยังได้ช่วยโปรดโยมพ่อโยมแม่ได้ น้องๆนุ่งๆก็มากันหลายคนนะ ก็หลุดไปหลายคนเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับบารมีคนนะโยม เราจะช่วยพ่อแม่ได้หรือไม่ได้ยาก การโปรดพ่อโปรดแม่ ยากมากพระพุทธเจ้าท่านก็ยังตรัสว่ายากมาก นะเพราะฉะนั้นเอาตัวเองให้ได้ก่อน อย่าไปห่วงอย่าไปอะไรมันบารมีแต่ละคนไม่เท่ากันไง มาถือว่าเออมาช่วยได้ขนาดนี้เราก็ถือว่าดีละ ดีกว่าไม่ได้เลยเลย เพราะเราบางทีก็ต้องยืดหยุ่นบางทีก็ต้องยืนหยัดด้วย ใช้เวลาจนกว่าแกจะเข้าใจไปหักโหมรุนแรงอะไรมากมายเดี๋ยวก็ทะเลาะกันแล้วก็เสียใจอีกนะไปทะเลาะกับพ่อแม่มันดีที่ไหนใช่ไหม อืมก็เอาอนุโลม
ทุกวันนี้ไม่เที่ยงเลยค่ะ แต่ก็คิดไว้ว่าเดี๋ยว
อืม
อาจจะเอาหลานชายอีกห้าคนเนี่ยจะเอามาบวชจะจะเอามาเรียนที่นี่ทั้งหมดเพื่อที่จะดึงมาด้วยเพราะดึงย่ามาค่อยๆดึงมาค่ะ
<laughs> อ๋อ เออ เออเอาหลานมาก่อนเนาะ
เอาหลานมาก่อนค่ะ
หลานมันหัวไวมันรู้นะเนี่ยนั่งฟังกันเฉยเลยนะเก่งกันนะสองคนเนี่ยนะ
ค่ะดึงมา ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาดึงมาเรื่อยๆค่ะ
เออเออ
ดึงแม่มา แต่พ่อเสียสิบหกปีแล้วค่ะ
เหรอ
ก็เหลือแม่
อืม เหรอ
แต่ทุกวันนี้แกก็
โยมก็ดีกันนะ
ค่ะ
สาบจูง ญาติพี่น้องมาอะไรมาดีแล้วล่ะอนุโมทนาดีดีเอาเราให้แข็งแรงแล้วเดี๋ยวมาเองอ่ะถ้าเรามั่นคงมั่นใจ
ค่ะ
ไม่ยากไม่ยากคนอื่นไม่ยาก